ธรรมชาติของเด็กนะสองแก้วแหละ
ไม่เยอะอันนี้ สองร้อย cc
ประมาณเด็กฉี่เต็มที่อ่ะ
สองครั้งในในสี่ชั่วโมง
เด็กฉี่เต็มที่ ฉี่ประมาณนี้
อ่ะเทจุดเดียวก็ได้
เทจุดเดียวไปเลย
อ่ะเทจุดเดียวก็ได้
เดี๋ยวโชว์
อืมเคลื่อนไหว
ดูว่าดูดูข้างเนาะเด็กเคลื่อนไหวมันก็จะมันก็จะเอ่อมาแค่นี้เนาะมันไม่ได้ออกมาไม่มีออกข้างนะครับไม่มีนี่ครับชัดเจนไม่เนี่ยแห้งแล้วครับแป๊บเดียวสองนี่สองแก้วปกติที่เราเทคือแปดแก้ว
มันก็จะดูด
นะครับผม แห้งละเดี๋ยว โอเค
น้องคน
แห้งแล้ว
เดี๋ยวรอสักพักตอนนี้หนึ่งนาทียี่สิบวิเนาะแต่ตอนเราเทก็ประมาณไม่ถึงสามสิบวิหรอกเนี่ยแห้งแล้วครับขึ้นขาวแล้วนี่เราตัดไปเลยเนาะ
เดี๋ยวเราจะเขย่าให้ดู
ขยับขยับกันว่ามันกรองไหม
แค่นี้ก็เยอะแล้วนะ
อืมมันกรองแล้ว โอเค
ตรงนี้ไม่โต
ไม่กรองนะ ตัดไปเลยเนาะ
ตัดครึ่งเลยค่ะ
ปั๊บ เนี่ยยังเหลืออีกเยอะเลย
เนี่ยขาวๆนี่คือมันยังมันยังรับได้เยอะ
ยังไม่ได้อ่ายังไม่ได้ซึมซับก็คือแปดแก้วเมื่อกี้เห็นไหมครับบวมเต็มที่เลยเป็นสีเป็นสีฟ้าเข้ม
อันนี้คือเม็ด เม็ดมันจะเป็นผลึกใสๆอะค่ะ
ถ้าจะเป็นสีขาวอยู่หมายความว่ามันมันยังได้อีกมันยังได้อีกนะครับ
คือมันยังได้อีกเยอะ เนี่ยไอ้พวกนี้คือที่มันเป็นขาวๆนี่คือมันยังได้อีกเยอะไงมันยังรับได้อีก
อืม เนี่ยครับ ก็คือเราเราเรารับพิจารณาหมดนะครับแต่ว่าเราก็สุ่มให้ดูว่าเราก็ยังไม่เจอเหมือนกันก็เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะว่าเกิดการใช้งานหรือเปล่านะครับแต่ว่าเราเราเข้าใจ
น้องคนของคุณเลยเนี่ย